กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันที่เคยเนาะแลนสล็อต Channel เพื่อนครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Lucky Neko หรือว่าไอแมวนรกครับเพื่อนครับเออเรามาตามกลุ่มสมาชิกอีกแล้วครับเพื่อนครับในรอบนี้เนาะผมไปเห็นท่านนี้มาก็ไปเล่นเกมแมวก็ยังได้อยู่นะเออก็ไปแตกมาเยอะครับเพื่อนครับนี่หลายรอบเลยนะอ่าโอเคเขาบอกว่าเกมแมวมาดีครับเพื่อนครับใครที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้เนาะจะมีการแจ้งเกมแบบนี้ฮะสามค่าย pg โจ๊กเกอร์แพมติกค่ายและสี่เกมฮะสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกทามได้ครับเพื่อนครับหรือว่าจะมาดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะผมก็ไปดูจากสมาชิกหรือว่าไปเล่นตามสมาชิกในกลุ่มบ่อยๆครับเพื่อนครับแล้วก็มีโอกาสแตกสูงกว่าเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้ครับเพื่อนครับยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสำหรับ channel เพื่อนครับไปกันเลยฮะกับเกม Lucky Neko หรือว่าไอแมวนรกครับเพื่อนครับไปฮะ อ่ะโอเคมาครับเพื่อนครับมีทุนมาที่สามร้อยเก้าสิบหกบาทฮะผมขอมาเริ่มต้นจัดที่ bet สองครับเพื่อนครับอ่ะมาลองดูหน้ารายนิดนึงครับเพื่อนครับในรอบนี้เราก็มาตามเพื่อนสมาชิกในกลุ่มอีกแล้วฮะหลังๆก็ไปเล่นตามสมาชิกในกลุ่มหูยทำไมดูดยับเลยวะไม่คำนวณแล้วครับเพื่อนครับ bet สองโอ้โหพอเพิ่มเป็น bet สี่ฮะมาสามสิบหมุนครับเพื่อนครับเล่นสิบ สามสิบเนาะเออเหมือนที่ผมเคยบอกเสมอครับเพื่อนครับว่าถ้าสมมติว่าเรากด bet ต่ำๆแล้วมันไม่คำนวณไม่มีลายกินครับเพื่อนครับก็อย่าไปฝืนเล่นต่อเลยเนาะโอกาสที่มันจะโดนดูดเยอะครับเพื่อนครับยิ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ฮะเออโอกาสแข็งแม่งเพิ่มทวีคูณครับเพื่อนครับอุ้ยมาแล้วเพื่อนเอ๋ยเริ่มมาครับเพื่อนครับสวยงามต่อเนื่องไปมีไว้ได้กินหมับไปเพื่อนสวยฮะโอ้ย combo มาดีครับเพื่อนครับเริ่มมาแล้วฮะแต่ขาดแมวทองเป็นตัวคูณเนาะถ้าไม่มีแมวทองก็โอกาสที่มันจะแตกนอกหรือว่าอะไรบึ้มบ้ามก็ยากครับเพื่อนครับ มาเพื่อนแต่ถ้ามี combo เดือดๆแบบเมื่อวานอีกสักรอบเนาะโอ้โหเมื่อวานวันเสาร์นะเอาจริงก็นานนานครั้งนะที่มันจะแตกขนาดนั้นครับเพื่อนครับเออวันเสาร์ปกติมันจะแข็งฮะวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรพวกเนี้ยคนมันมีโอกาสเล่นเยอะฮะแล้วก็มันก็โอกาสที่จะแตกก็น้อยครับเพื่อนครับแล้วก็มันเกมมันก็จะแข็งครับเพื่อนครับเออแต่วันนี้อะก็ถือว่าผมก็มาลองตามสมาชิกอีกแล้วฮะเพื่อนฮะ ดูซิว่ามันมีโอกาสได้หรือเปล่าเนาะก็ไปเล่นจากดูจากในกลุ่มมาหลายหลายรอบครับเพื่อนครับก็โอกาสได้สูงกว่าเล่นคนเดียวครับเพื่อนครับมาต่อเนื่องฮะ bet หกสิบหมุนครับเพื่อนครับเราเล่นแบบสิบ สามสิบเนาะ เพิ่ม bet ก็ปรับเปลี่ยน auto ไปเนาะลองดูครับเพื่อนครับเล่นสิบ สามสิบแบบนี้ก็เคยเล่นมาเมื่อก่อนเนาะเล่นกันบ่อยครับเพื่อนครับเล่นแบบนี้สิบ สามสิบก็มีโอกาสเข้าฟรีฮะแต่ดูซิว่าวันนี้มันโอกาสที่มันจะเข้าฟรีหรือว่ามันจะจ่ายโอ้มาแล้วครับเพื่อนครับหนึ่งสองสามสี่อ่า scatter มาแล้วครับเพื่อนครับอ่าแบบนี้แหละที่ผมบอกเนาะค่อยๆไล่ bet ครับเพื่อนครับไปเรื่อยๆสิบ สามสิบ สิบ สามสิบเนาะอ่ะมาฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว scatter สิบสองหมุนครับเพื่อนครับเข้าฟรีมาใน bet หกฮะดูซิว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับจะได้กำไรดีหรือว่าจะได้กำไรน้อยครับเพื่อนครับโอ้โหไม่ไม่คำนวณเลยว่ะ อย่าบอกนะว่ามันจะทุเรศทุรังครับเพื่อนครับเออคำนวณมาบ้างเพื่อนเอ๋ยเจช่องหนึ่งเพื่อนสั่นทำไมแล้ววะโอ้โหแม่งไม่สั่นสู้อีกแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหสาหร่ายช่องสองเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะห้าสิบเอ็ดบาทอยู่ครับเพื่อนครับโอ้โหหกหมุนฮะเออเอาเอาเอาฟรีได้ฟรีมาหรือเปล่าเอ้ยฮัลโหลเลยไปฮะเพื่อนนะโอเคยังมีลุ้นครับเพื่อนครับ มา ได้โปรดเข้ามาเถิดฟรีในฟรี bet หกหมับเข้าไปหมับเข้าไปหมับเข้าไป ไอชิบหายนึกว่าจะเข้าครับเพื่อนครับไม่ยอมเข้าฮะ แล้วก็ซูชิก็ไม่ก็ไม่ลงมาด้วยช่องสามครับเพื่อนครับโอเคหนึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทครับเพื่อนครับโอ้โห combo ไม่ค่อยดีครับเพื่อนครับได้กินแบบอย่างละดอกอย่างละดอก ไปเพื่อนหมับเข้าไปหนึ่งร้อยสิบห้าบาทโอ้โหดูดิ มันได้กินจริงฮะแต่ไม่มี combo เนาะถ้ามันต่ำกว่าห้าร้อยบาทใน bet หกแบบนี้เนาะ ถือว่าไม่แตกนะเพื่อนนะ เออมาเพื่อน โอ้โห แหมโคมไฟช่องหนึ่งไม่ยอมลงมาให้ครับเพื่อนครับสี่ร้อยสิบสามบาทเอ้ยสี่ร้อยสิบแปดบาทครับเพื่อนครับยังเหลือสามหมุนฮะ ว่าวซะเยอะเนาะ combo ก็ยังไม่สวยครับเพื่อนครับ โอ้โหสวยมาเพื่อนเออ แหมดูดิไม่มี combo ครับเพื่อนครับแต่ก็ยังได้กินมาฮะอ่ะห้าร้อยยี่สิบหกบาทแล้วครับเพื่อนครับหมุนสุดท้ายโอ้หมักไปเพื่อนสวยต่อเนื่องมา มึงลงมาทำไมแบบนั้นเนี่ยเออ ห้าร้อยยี่สิบแปดบาทครับเพื่อนครับไม่เยอะเนาะแต่ก็ถือว่าได้ฮะ bet หกเนาะ เออเราเล่นแบบสิบ สามสิบนะมาลองดูเดี๋ยวผมจะไล่ bet ไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับถือว่าลายนอกก็ยังมีกินอยู่นะ อ่ะโอเคฮะแต่ไม่สวยเท่าเมื่อวานเนาะเมื่อวานโอ้โห combo แม่งอย่างเดือดครับเพื่อนครับเดือดไฟลุกเลยอะ โอ้โหเหมือนเมื่อวานนะจะหมดจะหมดครับเพื่อนครับปุ๊บมาดอกสุดท้ายโอ้โหพันกว่าเพื่อนครับกำไรมากลับมาคืนมาทั้งหมดเลยฮะโอ้โหโคตรโชคดีฮะอ่ะ ลองดูครับเพื่อนครับ bet สิบ สามสิบหมุนฮะ ดูซิว่ามันมีโอกาสกินหรือเปล่าเพื่อนครับ แม่งกระดูดยับเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ ต่อเนื่องมาเพื่อนสวยฮะดอกนี้ หรือสวยเพื่อนแม่งขาดแมวทองอีกแล้วครับเพื่อนครับ เฮ้ยสัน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  โอ้โหแม่งไม่สันสู้ด้วยดูดิถ้าแบบมีแมวทองมาตัวคูณเนาะแปดสิบห้าบาทก็อย่างน้อยก็ร้อยหกสิบกว่าบาทอะไรเงี้ยนะเออมันขาดแมวทองก็ไม่สวยแล้วเพื่อนครับ เกมแมวเนาะถ้าอย่างที่บอกมันต้องมีแมวทองเป็นตัวคูณนะครับเพื่อนครับถ้าลงคำนวณดีๆก็จริงแต่ไม่มีแมวทองก็จบกันครับเพื่อนฮะไม่มีโอกาสแตกครับเพื่อนครับโอ้โหดูดิ มาเพื่อนต่อเนื่องมาหน่อยโอ้ย แหม เริ่มดูดแล้วครับเพื่อนครับ มาผมขอเพิ่มเป็นต่อเนื่องเลยฮะ จัดไปฮะสิบ สามสิบอีกสักรอบครับเพื่อนครับมันต้องสิบนี่หว่าเอออ่ะสิบครับสิบรอบเอ้ยสิบ auto เนาะเมื่อกี้ bet สิบเราเล่นไปสามสิบหมุนเนาะมาเพื่อน bet ยี่สิบสวยๆหน่อยโอ้โห combo มันยังไม่ work ว่ะ อือหือ มาฮะต่อเนื่องหน่อยเพื่อนขอโอ้โหแมวทองเยอะขนาดนั้นเวลามีแมวทองมาก็ไม่มีตัวกินครับเพื่อนครับไอชิบหายมาฮะขอวัดอีกมา bet สี่สิบครับเพื่อนครับจัดไปสามสิบหมุนยอดเงินไม่พอฮะแต่ก็จะเล่นครับเพื่อนครับผมจะเล่นสิบ สามสิบเนาะ ดูซิว่ามันมีโอกาสเข้าอีกสักรอบหรือเปล่าครับเพื่อนครับเข้าฟรีเนาะ หมับเข้าไปเพื่อนโอ้โหสวยเพื่อนเอ๋ยมันต้องแบบนี้ฮะเอ้ยขาดแมวทองอีกแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหสี่ร้อยสามสิบสองบาทถ้ามีแมวทองคูณนะมึงเอ้ย แม่งแปดร้อยกว่าอะไรก็มีโอกาสแตกนอกอย่างที่บอกฮะ อ่ะโอเคคำนวณมาดีครับเพื่อนครับหนึ่งมาเพื่อนแมวทองหมับเข้าไปสวยเพื่อนต่อเนื่องมาหน่อยโอ้โห พอมีแมวทองคูณก็ไม่มี combo ครับเพื่อนครับอ่า มาหน่อยเพื่อนสวยมันต้องอย่างนี้ครับเพื่อนครับอ่าได้เจต่อเนื่องฮะมาเพื่อน สวยมันต้องมีตัวคูณแบบนี้ครับเพื่อนนะเออ เป็นชุดครับเพื่อนครับเอาเรื่องสิเออสวยเอดอกนี้เพื่อนครับ สวยงามอ่ามีลุ้นเข้าฟรีด้วยครับเพื่อนครับดูซิว่ามันจะเข้าฟรีให้เราโอ้โหหรือเปล่าอ่ะยังมีลุ้นครับเพื่อนครับเจ็ดร้อยหกสิบบาทแล้วครับเพื่อนครับอย่างที่ผมบอกเนาะถ้ามีตัวคูณแล้วก็มีแมวทองมันมีโอกาสแตกครับเพื่อนครับมาโอ้โหชิบหายไม่ยอมลงมาให้ครับเพื่อนครับอ่ะเจ็ดร้อยหกสิบบาทครับเพื่อนครับนี่แหละเหมือนที่บอกเนาะ คำนวณดีๆแต่ถ้าไม่มีแมวทองก็ไม่ไม่แตกเนาะแต่ถ้ามีแมวทองแบบนี้มันก็มีโอกาสแตกนอกครับเพื่อนครับอ่าได้ฮะเริ่มมาละมาเพื่อน พอ scatter มาสามตัวแบบนี้ใจเริ่มชื้นขึ้นครับเพื่อนครับดูสิว่ามันจะเข้าให้เราหรือเปล่าฮะ มาคอยเพื่อนสวยต่อเนื่องมาหน่อยโอ้โห เบาไปนิดครับเพื่อนครับเคทั้งสองเพื่อนโอ้โห มาเพื่อน scatter แม่งมึงมาสองตัวสามตัวไม่เอาดิต้องการสี่ครับเพื่อนครับ เฉยเออ ต่อเนื่องมาหน่อยเพื่อนโอ้โห ผมขอเพิ่มเลยฮะมาเอาแบบเด็ดสุดเลยครับเพื่อนครับ bet ร้อยนี่แหละมาลองจัดดูครับเพื่อนครับสิบหมุนฮะขอวัดกันหน่อยนะ bet ร้อยเพื่อนมากูไล่จนถึง bet ร้อยแล้วเพื่อนโอ้ยชิบหายหมดหรือเปล่า มาคอยเพื่อนขอ combo หนักๆโอ้ย เบาไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่เพื่อนต่อเนื่องมาโอ้ยมีวายไม่มีตัวกินอีกแล้วครับเพื่อนครับดอกนี้มาเข้าไปเพื่อนเออหกร้อยสิบฮะ โอ้ยสวยคูณมามาเข้าไปโอ้โหหกสิบบาทเบาครับเพื่อนฮะสาหร่ายช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหชิบหายเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับเพื่อนครับไม่เงยดูซิว่ามันจะเจ๊งหรือเปล่าครับเพื่อนครับมาเพื่อนเออขอหนักๆเพื่อนเอต่อเนื่องมาเข้าไปเพื่อน สวยงามครับเพื่อนครับวายลึกโอ้โหไม่ถึงอีกแล้วครับเพื่อนครับได้ไหมหกร้อยฮะ มาเพื่อนสามหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับผมขอเข้าหน่อยเพื่อน หนักๆหน่อยเพื่อน combo เดือดๆสักหน่อย โอ้โหเบาไปนิดต่อเนื่องมาโอ้โห จบครับเพื่อนครับแม่หรือว่าเราซื้อสักรอบไหมฮะ bet เท่าไหร่ยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยบาทไม่พอครับเพื่อนครับ bet สิบ อืมพอดีกว่าครับเพื่อนครับผมไม่เล่นต่อแล้วเนาะถือว่าวันนี้มันก็ยังแข็งนะถามว่าเอาจริงว่ามันมีคำนวณไหมมีคำนวณนะแต่แมวทองมันก็มาน้อยครับเพื่อนครับแต่พอเราได้กำไรก็อย่างที่ผมบอกเสมอเนาะได้กำไรต้องเลิกครับเพื่อนครับอย่าไปฝืนเล่นต่อเลยเนาะเราทุนไปที่สามร้อยกว่าบาทเนาะอ่ะได้มา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม บาทเพื่อนครับยิ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยเราก็ได้กำไรแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องไปฝืนต่อเล่นแล้วฮะแต่ก็มาเล่นตามสมาชิกในกลุ่มเนาะใครที่ยังไม่เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสำหรับ channel เพื่อนครับไปละฮะ bye ฮะ